คนเรา มีหน้าที่ต่อชีวิตนะหลายประการ และหน้าที่พื้นฐานเนี่ย ก็หนีไม่พ้นนะสองประการเนี่ย ก็คือ รักษาชีวิตให้อยู่รอด แล้วก็ปลอดภัย ที่เหลือนอกนั้นเนี่ย เช่น ความสุข หรือว่าการ ทำให้ชีวิตมีคุณค่า รวมไปถึงการ ทำให้ ชีวิตเนี่ยเจริญงอกงามในทางธรรม ทั้งหมดเนี่ยนะมันก็ขึ้นอยู่กับ พื้นฐานสองข้อเนี่ย คืออยู่รอดแล้วก็ปลอดภัย ถ้าอยู่ไม่รอดหรือไม่ปลอดภัยไอ้ที่เหลือนี่มันก็ ไม่ต้องพูดถึง รวมทั้ง การใช้ชีวิต เพื่อแสวงหาความสุขหรือว่าสิ่งอื่นๆมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ที่จริงเดี๋ยวนี้เวลาเราใช้คำว่าหรือพูดว่าใช้ชีวิตเนี่ย ใช้ชีวิตเต็มร้อยเดี๋ยวนี้เป็นคำที่ พูดกันบ่อยนะ เราจะใช้ชีวิตเต็มร้อยได้นี่เราก็ต้องมีหน้าที่ต่อชีวิต ด้วย เหมือนกับเราจะใช้รถยนต์เราจะใช้ โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราก็ต้องมีหน้าที่ต่อสิ่งเหล่านั้น และหน้าที่ต่อชีวิตเนี่ยขั้นพื้นฐานก็อย่างที่ว่านะ อยู่รอดแล้วก็ปลอดภัย การที่ชีวิตของเราเนี่ยจะ ปลอดจากภัยอันตรายต่างๆเนี่ยนะ เราก็ต้องรู้ซะก่อนว่าภัยนี่มันมีอะไรบ้าง พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยภัยเรื่องอันตรายนี่มีสองประการ ประการแรกคือภัยที่ปรากฏ หรืออันตรายที่ปรากฏ ประการที่สองก็คือ ภัยหรืออันตรายที่ปกปิด ภัยที่ปรากฏนะก็เช่น เสือ สิงโต ช้างหมาป่า งูตะขาบแมงป่อง รวมทั้ง โรคภัยไข้เจ็บต่างๆซึ่ง มีมากมาย โรคไข้ทรพิษโรคบิดโรคอหิวา และเดี๋ยวนี้ก็ต้องรวมถึงโรคมะเร็งโรคหัวใจ แล้วก็โรคโควิด และยังมีอีกนะความร้อนความหนาวความหิว รวมทั้ง อันตรายจาก แมลงต่างๆ อันนี้เรียกรวมๆว่าอันตรายที่ปรากฏ ส่วนอันตรายที่ปกปิดเนี่ยนะก็ได้แก่ โลภโกรธหลงความอิจฉาริษยา ความถือดี ความหลงตน รวมทั้ง ความ รวมทั้งกิเลสต่างๆนิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยนะก็รวม จัดว่าเป็น อันตรายที่ปกปิดด้วย ซึ่ง ถ้าจะพูดง่ายๆเนี่ย อันตรายที่ปรากฏก็หมายถึงอันตรายจากภายนอก ส่วนอันตรายที่ปกปิดก็คือ ภัยที่เกิดขึ้นภายใน ภายในคือในใจของเรา ทุกวันนี้เนี่ย ภัยจากภายนอกเนี่ย มันก็น้อยลงนะ ไม่ว่าจะจากสัตว์ร้ายงูเงี้ยวเขี้ยวขอ เดี๋ยวนี้บางคนถ้าจะไม่เคยเห็นเสือเห็นช้าง ในป่าที่จะมาคุกคามเอาชีวิตเราเลย ไม่เหมือนคนสมัยก่อนนะที่ต้อง เจอ อันตรายเหล่านี้เป็นประจำต้องคอยหลบคอยหลีกคอยเลี่ยง เดี๋ยวนี้เรา มีชีวิตที่ปลอดภัยจาก สิ่งเหล่านี้ มากขึ้นเรื่อยๆอาจจะต้องอาจจะยังต้องระวังโจรต้องระวังขโมย ซึ่งก็จัดเป็นอันตรายที่ปรากฏอีกชนิดหนึ่ง หรือเดี๋ยวนี้ก็ต้องระมัดระวังโรคโควิดแล้วก็โรค ติดเชื้อต่างๆแม้กระทั่ง โรคหวัด แต่มันก็เป็นภัยที่คุกคามเรา น้อยลงไปเรื่อยๆ อาจจะมีภัยอย่างใหม่เช่นรถยนต์ นะซึ่งก็ต้องระมัดระวังเวลาข้ามถนนหรือเวลาขับขี่ยวดยาน แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ รบกวนหรือคุกคามเราน้อยกว่า ภัยประการที่สองนะ ในปัจจุบันเนี่ย คนเดี๋ยวนี้เนี่ย มีความทุกข์เพราะ อารมณ์ต่างๆความโกรธความโลภความอิจฉาความเครียดความวิตกกังวล ความเศร้าโศก ความห่อเหี่ยว แล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องรวมไปถึง ความซึมเศร้าด้วย พวกนี้เรียกว่าเป็นภัยที่ปกปิด ซึ่งกลายเป็นปัญหาใหญ่ นะของ คนทุกวันนี้ ในขณะที่เรา สร้างบ้าน มีรั้วรอบขอบชิด มีกำแพงแน่นหนา มีกล้องวงจรปิด ที่จะช่วยให้เราเนี่ย ปลอดภัยจาก สัตว์ร้าย จากผู้ประสงค์ร้าย หรือจากความร้อนความหนาว แต่ว่า เรากลับถูกคุกคามนะ ด้วย ภัยที่มัน เกิดขึ้นภายในใจของเรา ที่พระเจ้าเรียกว่าอันตรายที่ปกปิด อันนี้เป็น ปัญหาใหญ่ของคนในยุคปัจจุบัน มีความเครียดสูง มีความว้าเหว่มีความ กดดันในจิตใจ มีความรุ่มร้อน เผาลนใจ เรื่องต่ำๆนั่นก็คือความฟุ้งซ่าน ที่มันทำให้ใจเนี่ยไม่ พบกับความสงบ กลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ความเศร้าความหงุดหงิดความขุ่นเคือง ทำให้หลายคนนอนไม่หลับ ทำให้หลายคนกระสับกระส่ายอยู่ร้อนนอนทุกข์ ทั้งทั้งที่ อยู่ในบ้านที่ สะดวกสบาย มีรั้วรอบขอบชิดแน่นหนา นี่คือปัญหาของคนในปัจจุบัน และทั้งที่เรามี อุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จะป้องกันภัยจากภายนอก แต่สิ่งที่จะรักษาใจของเราให้ปลอดจาก ภัยภายในนี่ มันแทบไม่มีเลย ใจเราก็เลยเหมือนกับ ตกอยู่ ภายใต้การ รุมกระหน่ำซ้ำเติมนะของ ภัยจากภายใน ซึ่งก็สรุปง่ายๆคือเป็นเรื่องของความคิดและอารมณ์ต่างๆที่มันเผารน บีบคั้นกรีดแทงใจ หรือว่ากดทวงลงทับให้รู้สึก หนักอึ้ง และนี่คงเป็นเหตุผลที่หลายคนนะมาที่นี่ มาเพื่อที่จะได้หาวิธี ในการที่จะ รักษาใจ ไม่ให้ เกิดความทุกข์ หรือว่า ถูกรุมเร้าด้วยภัยหรืออันตรายอย่างที่ว่า และสิ่งที่หลายคนปรารถนาคือว่า อยากจะ หาวิธีทำให้ใจมันสงบ ไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์ต่างๆมารบกวน และเวลาพูดถึงการทำใจให้สงบหรือปลอดจากอารมณ์เหล่านี้เนี่ยเราก็ มักจะนึกถึงการ บังคับจิตไม่ให้มันคิดไม่ให้มัน ฟุ้งปรุงแต่ง เพราะเรารู้นะเห็นชัดนะว่า มันทุกข์เพราะความคิด เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ทุกข์เพราะ สิ่งภายนอกเท่าไหร่ หรืออาจจะทุกข์เพราะสิ่งภายนอกแต่สุดท้าย มันก็มาลงตรงที่ ความคิดนี่แหละ จริงๆถ้าเรามาดูนะเนี่ยเราทุกข์เพราะความคิดมากเลย ถ้าเราไม่คิดถึงหนี้สินนะ เราไม่ได้คิดถึง ลูกหรือพ่อแม่คนรักที่กำลังเจ็บป่วย หรือกำลังมีพฤติกรรมที่ น่าวิตกเนี่ย เราก็ไม่เครียดนะ แต่พอนึกปุ๊บนี่ รู้สึกเครียดรู้สึกหนักอกหนักใจขึ้นมา และบ่อยครั้งเนี่ยปัญหา ที่ทำให้เราเครียดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะ บางทีมันยังไม่ทันเกิดด้วยซ้ำ แต่คิดไปล่วงหน้าแล้ว คิดไปล่วงหน้า สร้างภาพปรุงแต่งไปแล้วนะ ว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเราเราอยู่ในวันข้างหน้า แล้วบางอย่างก็เป็นอดีตไปแล้ว มันจบลงแล้ว แต่เราไม่อยากให้มันจบด้วยนะ ใจก็ยังเผลอคิด นะก็เลย รู้สึกเครียดรู้สึกเศร้าโศกรู้สึกโกรธแค้น และจะวางมันก็วางไม่ได้ ก็เลย คิดหาวิธีที่จะทำให้ ใจไม่คิดถึงสิ่งเหล่านั้น หลายคนก็เลยนึกถึงการพยายามบังคับควบคุมจิตไม่ให้คิด แต่มันยากนะ จิตเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ สั่งได้ยาก แล้วก็ควบคุมได้ยากด้วย ถ้าเราพยายามบังคับควบคุมจิตไม่ให้คิดนี่ เราจะทุกข์นะเราจะเพิ่มหรือเราจะสร้างความทุกข์เพิ่มขึ้นมา ทุกข์ที่ ไม่สามารถบังคับจิตให้ หยุดคิดได้ ไอ้ตอนที่ไม่มีความปรารถนาจะบังคับจิตนี่มันก็ไม่ทุกข์นะ พอมีความปรารถนาที่จะบังคับจิตให้มันหยุดคิดให้มันนิ่ง คราวนี้ เกิดทุกข์ขึ้นมาเลยทุกข์ตัวใหม่ เพราะว่า บังคับเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมหยุด แต่ถ้าเราลองอีกวิธีหนึ่งนะก็คือว่า ยอมหรืออนุญาตให้มันคิด แต่ว่าก็ให้รู้ทันความคิดนั้น ถ้าเรารู้ทันความคิด หรืออารมณ์ที่ผุดขึ้นมา ได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย ไอ้ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามมามันก็จะมารบกวนจิตใจเราได้น้อยนะ การปฏิบัติที่นี่เนี่ยเรามาเน้นที่ตรงนี้นะ ซึ่งอาจจะตรงข้ามหรือว่าสวนทางกับความเข้าใจของคนจำนวนมากเวลาพูดถึงกรรมฐาน กรรมฐานคือการที่ ทำให้ใจมันไม่คิด ทำให้ใจมันไม่ไหลไปอดีตไม่ให้ลอยไปอนาคตหรือไม่ส่งออกไปนอกตัว บังคับจิตให้มันอยู่นิ่งๆ อยู่กับลมหายใจอยู่กับเท้าที่เดินอยู่กับมือที่ขยับ บางทีก็ เพื่อไม่ให้มันฟุ้งมากก็ต้องหลับตาอยู่นิ่งๆถ้านั้นไม่พอต้องมีการ กำกับจิตด้วยคำ บริกรรม เช่นนับนะหนึ่งสองสามหรือว่าพุทโธพุทโธ หรือหาคำบริกรรมใดๆก็ตามนะที่จะกำกับจิตไม่ให้มันคิด แต่การปฏิบัติที่นี่เนี่ยเราไม่ทำอย่างนั้นเราไม่เน้นตรงนั้น คืออนุญาตหรือยอมให้มันคิดได้ แต่ว่า รู้ทันมัน หรือว่าเห็นมันได้อย่างรวดเร็ว หรือผู้ใหญ่ก็คือว่า แทนที่จะบังคับจิตไม่ให้ไปโน่นไปนี่ เรามาฝึกให้ มันกลับมา กลับมาที่ไหนนะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว กลับมาอยู่กับปัจจุบัน หลวงพ่อเขียนท่านเคยพูดว่าเนี่ยการปฏิบัติเนี่ยมันเน้นตรงที่เนี่ย เก่งมันเก่งตรงที่กลับมา หมายความว่าความก้าวหน้าการปฏิบัติเนี่ยหรือว่าการเจริญสติเนี่ยมันดูตรงที่ว่ามันกลับมาได้ไวไหม ไม่ใช่เก่งตรงที่ไม่ไปนะบางคนไปเข้าใจว่าความก้าวหน้าการปฏิบัติอยู่ที่ว่า ใจมันไม่ไปไหน ใจมันอยู่กับ เนื้อกับตัวหรือว่าอยู่นิ่งๆบางทีไปวัดกันตรงนั้น เพราะถ้าใจเกิดไปโน่นไปนี่อันนี้ถือว่ายังไม่ก้าวหน้า แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ในการเจริญสติเนี่ยสิ่งสำคัญคือว่า มันกลับมาได้เร็วมันกลับมาได้ไวไหม อนุญาตให้มันไป แต่ว่าจะฝึกให้ มันเนี่ยกลับมาไวๆฝึกได้ด้วยการที่มีสติรู้ทัน ใหม่ๆเนี่ยคนที่ ไม่คุ้นกับการปฏิบัติแบบนี้เนี่ยก็จะรู้สึก อึดอัดนะเพราะว่า ไม่อยากให้มันไป ไปโน่นเพราะมันไปทีไรก็ ไปเอาทุกข์มา มันไปคิดแต่เรื่องร้ายๆมันแต่คิดแต่เรื่องที่ทำให้วิตกกังวล อันนั้นเป็นเพราะเราไม่รู้ทันนะ ไม่รู้ทันความคิด จริงๆแล้วเนี่ยมัน ที่เมื่อกี้พูดว่าเราทุกข์เพราะความคิดเนี่ยมันยังพูดไม่ถูกนะ ต้องพูดว่าเราทุกข์เพราะไม่รู้ทันความคิด เราห้ามจิตไม่ให้คิด ไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถฝึกจิตให้รู้ทันความคิดได้ ฝึกด้วยการ สร้างสติหรือว่า พัฒนาสติให้ทำงานได้ฉับไว เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกแบบนี้จะไม่มีการบังคับจิต ไม่ให้คิดหรือว่า ห้ามคิดนะ หลวงพ่อเทียนท่านพูดว่าเนี่ยอย่าไปห้ามคิดนะ มันจะคิดก็ให้มันคิดไปแต่เราไม่คิดไปกับมัน และที่สำคัญคือว่า มันคิดมันก็ดีเหมือนกันนะท่านบอกยิ่งคิดก็ยิ่งรู้ หมายความว่ายิ่งเผลอคิดเมื่อไหร่ ยิ่งเผลอคิดเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งรู้ทันความคิดได้มาก เราจะฝึก จิตให้รู้ทันความคิดเนี่ย ที่เผลอไปเนี่ยมันก็ต้อง ปล่อยให้หรือยอมให้มันเผลอซะก่อน เราจึงค่อยไปรู้ทันมัน คือเมื่อคนเราจะฉลาดได้เราก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วเราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เราก็ต้องยอมให้มันผิดก่อน นะพอมันผิดแล้วเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาด ถ้ามันไม่ผิดพลาดเลย แล้วเราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดได้อย่างไร หลายคนเนี่ยฉลาดเนี่ยเพราะเขา เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วเขาก็เรียนรู้ได้เพราะเขายอมผิดก่อน อย่าง นักเรียนที่ พูดเก่ง พูดภาษาต่างประเทศพูดภาษาอังกฤษเก่ง พูดได้คล่องเนี่ย เป็นเพราะว่าเขา ไม่กลัวผิด นักเรียนไทยเนี่ยจำนวนมากเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษมาเป็นสิบปีแต่พูดไม่ได้เลย ครูที่เขาเก่งในเรื่องนี้เขาบอกนี่เป็นเพราะว่า เด็กไทยเนี่ยกลัวผิด ก็เลยไม่ยอมพูด พอไม่ยอมพูดเลย เพราะกลัวผิดแกรมมามันกลัวผิดเทนส์มั่ง มันก็เลย พูดไม่เก่งพูดไม่เป็นพูดไม่คล่องในขณะที่เด็กบางคนนี่เขาไม่กลัวผิด เขาพูดไปผิดแกรมมาผิดไวยากรณ์ผิดเทนส์ แต่เขาก็เรียนรู้จากความผิดนะแล้วเขาก็เลย ฉลาด แล้วเขาก็เลยพูดได้คล่อง และการปฏิบัติการเจริญสติก็เหมือนกันนะ เราฝึกสติจากการที่ รู้ทันความหลง รู้ทันเมื่อใจมันเผลอคิดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งหลงเท่าไหร่มันก็ยิ่งรู้ คือรู้ทันได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งจะว่าไปการปฏิบัติแบบนี้มันก็ง่ายนะ เพราะมันไม่ในเรื่องการควบคุมความคิดเลยมันไม่ในเรื่องการไปห้ามจิตให้หยุดคิด อันนี้ให้จิตเนี่ย หรือนี่ให้ความคิดมันคิดไป หน้าที่ของเราก็คือ รู้ทัน ซึ่งความหมายนั่นคือว่า เมื่อเผลอคิดไปแล้วก็ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เช่นขณะที่กำลังฟังอาตมาบรรยายเนี่ยบางคนก็ใจลอย เดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปข้างนอกเดี๋ยวกลับมาที่หอไตร นะ หากว่า เราไม่บังคับมันมันจะไปก็ช่างมันแต่ว่า ดึงมันกลับมา หรือชวน มันกลับมา เราก็ฝึกกันแบบนี้แหละ แล้วจะสังเกตว่าการที่จิตมันกลับมา หรือว่าเราลึกได้ว่ากำลังฟังคำบรรยายอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นเองนะ จิตเราเผลอคิดไปถึงบ้านคิดไปถึงลูกคิดไปถึงพ่อแม่คิดไปถึงงานการเสร็จแล้ว มันระลึกขึ้นมาได้ว่ากำลังฟังคำบรรยายอยู่ แล้วมันกลับมาเลย ไอ้ตอนที่กลับมาเนี่ยเรียกว่า กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ที่มันทำเช่นนั้นได้เพราะมันมีสติระลึกได้ เราไม่ได้ระลึกได้ในเรื่องอดีตนะ อันนั้นเราใช้สติ ที่เราเรียกว่าสามัญสติในการระลึกเรื่องอดีตได้ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องฝึกเพิ่มขึ้นก็คือการระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็สังเกตได้ในขณะที่เรา ฟัง คำบรรยายบางทีใจเราก็ไหลไปอดีตลอยไปอนาคตเสร็จแล้วเราระลึกได้ว่ากำลังฟังคำบรรยายอยู่ หรือในขณะที่เรากำลังนั่ง สร้างจังหวะเดินจงกรม บ่อยครั้งเนี่ยหรือว่าเวลาส่วนใหญ่มันหมดไปกับการที่เผลอใจลอย ซึ่งก็มักจะหนีไม่พ้นสองเรื่องนะไหลไปอดีตลอยไปอนาคต แล้วมันก็ไปแต่ละครั้งก็นาน แต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะที่มันเกิดระลึกขึ้นมาได้ว่ากำลังเดินอยู่ กำลังสร้างจังหวะอยู่ ได้ละเรียกว่ากลับมาแล้ว กลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว สิ่งที่เราต้องการคือตรงนี้แหละนะกลับมา ไม่ใช่บังคับไม่ให้ไป เราไม่บังคับ ถ้ามันจะไปก็ไปแต่เราจะฝึกให้มันกลับมา แล้วมันก็กลับมาเองนะ ตรงนี้มันบังคับไม่ได้ แต่เราจะสังเกต ว่าถ้าเราทำบ่อยๆทำไปนานๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลับมาได้ไวขึ้นมันจะกลับมาได้เร็วขึ้น มันจะไปไม่นานแต่ก่อนมันไปนานเลยนะ คิดไปแปดเก้าเรื่องถึงจะกลับมาได้นะ แต่ตอนหลังคิดไปได้แค่ ห้าหกเรื่องก็กลับมาแล้ว อันที่หลวงพ่อเขียนว่าเก่งมันเก่งตรงที่กลับมาคือตรงนี้แหละคือมันระลึกได้ไว อันนี้มันตรงข้ามกับที่เราเคยฝึกมานะ สำหรับหลายคน นะเราไปฝึกไม่ให้มันไป พอมันไปเมื่อไหร่เราก็จะหงุดหงิด แล้วยิ่งพยายามที่จะเคี่ยวมากขึ้นเข้มมากขึ้นเพื่อบังคับให้มันไป แต่มันก็ไปอยู่นั่นแหละ พอเราทำนี้มาบ่อยๆพยายามควบคุมมันเราก็จะเครียดเราก็จะหงุดหงิด แล้วบางคนก็จะรู้สึกท้อว่า มันคิดมากเหลือเกิน คิดมากไม่ใช่ปัญหานะปัญหาอยู่ตรงที่ว่าพยายามบังคับไม่ให้คิด หรือพยายามบังคับควบคุมให้มันคิดน้อยๆ ตรงนี้คือปัญหา วางความอยาก วางความพยายามที่จะบังคับจิตให้มันคิดน้อยๆ หรือว่าความวางความรู้สึกลบที่มันคิดมากๆมันคิดมากก็ช่างมันแต่ขอให้ รู้ทันได้ไว อย่าไปเป็นปฏิปักษ์รู้สึกหงุดหงิดกับการที่มันคิดมากเพราะหนึ่งมันเป็นธรรมชาติ มันห้ามไม่ได้ สอง การที่มันคิดมากก็ดีเหมือนกันนะเพราะมันก็เป็น แบบฝึกหัดให้ สติได้ทำงานได้มากขึ้นบ่อยขึ้น คือรู้ทันความคิด แต่ใหม่ๆก็อย่าเพิ่งไปสนใจนะไอ้ความคิดนะอย่าไปสนใจ ว่าจะรู้ทันความคิดได้มากแค่ไหนให้มาสนใจเพียงแค่มารู้กายก่อน อันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายกว่า มารู้กายรู้กายคือรู้สึกเมื่อ เดินเมื่อเท้าขยับเมื่อตัวขยื่นหรือรู้สึกเมื่อ มือยกเป็นจังหวะ รู้สึกเบาๆไม่ต้องไปเพ่งมัน มันลอยไปไหน เดี๋ยวมัน ก็จะกลับมาเพราะความรู้สึกเนี่ยมันจะไปเตือนมันจะไปสะกิด ความรู้สึก ของกายเราเองเนี่ยมันจะเป็นตัว ไปสะกิดใจที่ลอยไหลให้กลับมา คล้ายๆกับเวลาเราใจลอยเนี่ยคิด ฟุ้งปรุงแต่งแล้วมีคนมาแตะมือเรา มีเพื่อนมาแตะมือเรามีเพื่อนมาแตะไหล่เรา ไอ้ที่ลอยไปโน่นไปนี่มันกลับมาเลย มันเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา เป็นความรู้สึกตัวหรือ รู้เนื้อรู้ตัวเพราะว่า มี ใครมาสะกิด หรือใครมาแตะไหล่เรา แต่ว่า ไม่ต้องมีใครมาแตะไหล่เราก็ได้ ไอ้ความรู้สึกที่กายมันเคลื่อนไหวที่มือขยับที่เท้าขยื่นนี่แหละมันจะเป็นเหมือนตัวที่มาสะกิดใจที่ ไหลลอยหรือเผลอให้ กลับมา หรือกลับมารู้เนื้อรู้ตัว เพราะฉะนั้นการรู้กายนี่สำคัญนะ อย่าไปดูแคลนมัน ถ้าเราฝึกกายบ่อยๆไอ้ความรู้สึกทางกายมันจะเป็นตัวช่วย ให้ จิตกลับมาได้ไว แล้วพอจิตกลับมาไวๆหรือกลับมาได้ไวขึ้นไวขึ้น มันก็แปลว่าสติของเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกตัวมากขึ้น ตรงนี้แหละนะที่เราเรียกว่า มีความก้าวหน้าแล้ว เรื่องที่หลวงพ่อเขียนนั่นใช่ว่า มันเก่งเมื่อมันกลับมา เพราะฉะนั้นมันคิดมากคิดเยอะไม่เป็นไรขอให้กลับมาไวๆกลับมาทุกทีก็แล้วกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่ากว่ามันจะกลับมามันช้านะใหม่ๆ ก็ต้องอดทนนะอย่ารีบอย่าเร่งรีบ ทำไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะเห็นผล นะเห็น ว่าความรู้สึกตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นต่อเนื่องมากขึ้นรู้เนื้อรู้ตัวได้ไวขึ้น